เราอยู่ในเกมโรก้าโรก้าที่มันนักเตะบอลนี่หว่ากันนั่นมันกาก้า เราอยู่ในห้องห้องอะไรวะ นี่ เตะบอลดีกว่า อาชีพ เดี๋ยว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  เฮ้ย ไป เดี๋ยวเดี๋ยว มาดิกูเป็นโกเป็นโกผู้รักษาประตู นี่ ก็อือตอเลสกูเป็นตอเลสตอเลสส่งมาส่งให้ตอเลส ส่งให้ตอเลสส่งมาส่งมาส่งมายิงเข้าเว้ยชนะ ชนะได้ยังไง งง เงิบเลยเอ้า มีกูอยู่ไหม เอ้าไม่มีเอ้าไม่มี ขึ้นเวลครับ จะตั้ง
Five, four, three, two, one,
มาต่อ
seven.
ต่อเลย อันนี้เอ้าไม่ใช่อ๋อ เฮ้ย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 ทอ ส่งมาส่งมา ไปไป ไปเอา โคตรหลุดอ่ะโคตรโคตรหลุดนะโคตรหลุดนะ หลุดเลยเอ้า เฮ้ยกูเป็นโกเองกูเป็นโกเอง ปัด <laughs> ปัดคอยปัด เดี๋ยวเดี๋ยวอืออือไอ้งั่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทอมมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร มันต้องชิงแล้วอย่างนี้เอาเฮ้ย ชิงแล้วอย่างนี้มันต้องชิงแล้วต้องเข้าแล้วล่ะ ต้องเข้าแล้วล่ะ ทอมมึงทำอะไร มึงไม่โดนหรอกทอมึงไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยหืม โคตรเฉียดอะ ทอแม่ง อื้อ อื้อเป็นไง เฮ้ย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  ทอแม่งโหดว่ะ ทอทอก็ทอดิ ทอก็ทอดิ จ้องกลัวไหม เออ เฮ้ยถอยไปเอาใครเอาหมาเข้ามา เฮ้ยเฮียหมาโหดหมาโหด กูเป็นโกเองกูเป็นโกเอง กูหลายอาชีพกูเป็น ตอเลสเอง เอาเอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าไอ้ทำไมมึงแย่งบทกูด้วย บทพระเอกนี่สำคัญ เฮ้ย อะไรกูทำอะไรกูก็ทำได้ กูเป็นโกกูเป็นโกเอง เดี๋ยว ทำอะไรเอ่ย